เราจะไปสอบถามจากหมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชมสวนะคะวันนี้คุณหมอหมูวิเคราะห์ทางไกลนะคะมาจากอิตาลีเลยค่ะเชิญคุณหมอหมูค่ะ
จากกรณีหญิงสาววัย สิบเจ็ด ปีตั้งครรภ์ หก เดือนเกิดอาการปวดท้องเข้าห้องน้ำเบ่งลูกหลุดหัวกระแทกชักโครกจมน้ำเสียชีวิตนั้นจากข้อมูลพบว่าหญิงสาวคนดังกล่าวพักอาศัยอยู่ในห้องที่เกิดเหตุเพียงลำพังโดยก่อนหน้านี้ได้มีอาการปวดท้องอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันจนกระทั่งวันที่เกิดเหตุเกิดอาการปวดท้องคล้ายปวดอุจจาระจึงรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำก่อนที่เด็กจะคลอดออกมาและศีรษะกระแทกกับชักโครกก่อนที่จะจมน้ำเสียชีวิตตามคำบอกเล่าของหญิงสาวคนดังกล่าวนั้นซึ่งจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พบว่าภายในห้องพบคราบเลือดหยดเป็นทางไปจนถึงห้องน้ำโดยภายในห้องน้ำพบศพเด็กทารกอายุครรภ์ประมาณหกเดือนเสียชีวิตอยู่ภายในโถส้วม ซึ่งจากข้อมูลดังกล่าวจะเห็นได้ว่าในลักษณะของการเกิดเหตุอาจเกิดจากการที่มีการคลอดก่อนกำหนดโดยที่หญิงสาวคนดังกล่าวไม่รู้ตัวเนื่องจากมีอาการปวดท้องมา สองถึงสาม วันซึ่งเข้าใจว่าเป็นอาการปกติที่เกิดจากการที่เด็กทารกดิ้น และในวันที่เกิดเหตุก็อาจเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นการปวดถ่ายอุจจาระจึงเข้าห้องน้ำไปขับถ่ายโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอาการปวดเกร็งคลอดจึงทำให้ไม่ทันระวังตัวปล่อยให้คลอดเด็กทารกออกมาโดยที่ศีรษะไปกระแทกกับชักโครกและจมน้ำเสียชีวิตนะครับ แต่การจะพิสูจน์ว่ากรณีดังกล่าวจริงหรือไม่นั้นคงต้องรอดูผลการผ่าชันสูตรพลิกศพของแพทย์ว่าทารกรายดังกล่าวเสียชีวิตก่อนคลอดหรือเสียชีวิตหลังคลอด และหากเป็นการเสียชีวิตหลังคลอดสาเหตุของการเสียชีวิตคืออะไร มีร่องรอยการบาดเจ็บตามที่แม่กล่าวอ้างหรือไม่หรือมีการบาดเจ็บอะไรอื่นๆเพิ่มเติมที่พอจะบอกพฤติการการเสียชีวิตได้ ในขณะเดียวกันคงต้องมีการตรวจพิสูจน์ทางห้องปฏิบัติการจากตัวอย่างของเลือดของแม่นะครับว่ามีการรับประทานยาใดเข้าไปบ้างมียาตัวใดบ้างที่มีผลต่อการคลอดก่อนกำหนด และหากมียาดังกล่าวยาดังกล่าวนั้นสั่งโดยแพทย์หรือไม่หากไม่ใช่หญิงสาวคนดังกล่าวหาซื้อมาจากที่ใด และมีเจตนาอะไรในการรับประทานยาชนิดดังกล่าวเข้าไป นะครับซึ่งหากทั้งหมดหลักฐานเป็นในทางตามที่แม่เด็กกล่าวอ้างในกรณีการเสียชีวิตของทารกดังกล่าวก็อาจเป็นการเสียชีวิตโดยที่ไม่มีเจตนาจากการกระทำแต่อาจเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดก็เป็นได้นะครับ โดยจากข้อมูลทางการแพทย์พบว่าการเบ่งขับถ่ายไม่ส่งผลให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดนะครับแต่การคลอดก่อนกำหนด สำหรับทารกอายุครรภ์หกเดือนนั้นส่วนใหญ่ไม่สามารถระบุเจาะจงได้นะครับว่าเกิดจากสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งเพราะสาเหตุ ต่างๆมีได้หลายสาเหตุร่วมกันที่จะทำให้เกิดลักษณะของการคลอดก่อนกำหนดเช่น มีประวัติการคลอดก่อนกำหนดมาก่อน มีประวัติเรื่องของปากมดลูกสั้น รกลอกตัวก่อนกำหนด มีประวัติเสพยาเสพติด มีการติดเชื้อในน้ำคร่ำและการติดเชื้อที่มดลูก มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่นโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง มีภาวะน้ำคร่ำมาก มีเลือดออกทางช่องคลอดในขณะตั้งครรภ์ ทารกมีความพิการตั้งแต่อยู่ในครรภ์ หรือแม้กระทั่งแม่ตั้งครรภ์ตอนอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี หรือตั้งครรภ์ตอนอายุน้อยกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับ ซึ่งเด็กที่คลอดเมื่ออายุครรภ์หกเดือนมีโอกาสรอดชีวิตประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมักมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื้อรังในระยะยาวสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นจึงอยากฝากเตือนไปยังหญิงที่ตั้งครรภ์ทุกท่านว่าควรไปฝากครรภ์และพบแพทย์ตามที่นัดหมายอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญหากมีอาการปวดท้องอย่านิ่งนอนใจนะครับ ควรไปพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัย เพราะหากทราบก่อนก็จะทำการดูแลรักษาได้อย่างทันท่วงที จนไม่ทำให้เกิดการสูญเสียอย่างกรณีดังกล่าวนี้นะครับ